บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับเรื่องของวิชาตัฟซีร วิชาการอธิบายความหมายของอัลกุรอาน ซึ่งเราอยู่ในซูเราะห์ยูซุฟนะครับ ซูเราะห์ยูซุฟ คืนนี้ก็อยู่ในอายะห์ที่ 99 นะครับอายะห์ที่ 99 ซึ่งเรื่องราวของนบียูซุฟ จะต่อกันติดหรือเปล่าเนี่ยมัน ผ่านมาหลายเดือนนะ ครั้งสุดท้ายอยู่ที่ไหนเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ย ผมเองยังจำไม่ได้เลยนะตอนเย็นนี่ต้องไปย้อนดูไอ้ครั้งสุดท้ายว่าถึงเรื่องอะไร นะ ก็อายะห์ก่อนหน้านี้คืออายะห์ที่98เนี่ย ก็ได้พูดถึงว่าท่านนบียูซุฟได้ มอบเสื้อของท่านเนี่ย ให้กับพี่ชายคือยาฮูซาเดินทางกลับไป หาบิดาของท่านที่ชื่อว่านบียะกูบอะลัยฮิสสลาม ที่อยู่ที่เมืองกันอานนะ ให้นบียะกูบเนี่ยใช้เสื้อของนบียูซุฟเนี่ยลูบไปที่หน้าลูบไปที่ดวงตาทั้งสองข้าง เพราะนบียะกูบ ตาฝ้าฟางในบั้นปลายชีวิต เพราะความเสียใจร้องไห้ตั้งแต่ที่นบียูซุฟ ได้หายตัวไปโดยพี่น้องได้วางแผนลวงไปฆ่าลวงไปจับโยนในบ่อน้ำจำได้ไหมครับ เวลาผ่านล่วงเลยไปหลายสิบปีนบียะกูบไม่เคย รู้สึก เลิกคิดถึงนบียูซุฟเลย ความรู้สึกที่รักนบียูซุฟ ความคิดถึงความคะนึงหามันยังติดตาตึงใจท่านนบียะกูบ ก็แสดงออกความคิดถึงนั้นด้วยการร้องไห้จนกระทั่งตาทั้งสองเนี่ย บวมช้ำแล้วก็เกิดอาการฝ้าฟางมองไม่เห็นนบียูซุฟก็เลยเอาเสื้อเนี่ยเสื้อของท่าน ให้กับ พี่ที่ชื่อว่ายาฮูซาเนี่ยเอาไป ลูบหน้าอยู่ อันนี้ก็เดินทางกลับ เดินทางกลับเอาพร้อมกับเสื้อ พอไปถึงนบียะกูบซึ่งนั่งอยู่ที่บ้าน ยาฮูซายังมาไม่ถึงเลยยังอีกตั้ง2 วัน 3 วันระยะทางเดินนบียะกูบได้กลิ่นของนบียูซุฟแล้ว นะ ก็บอกกับบรรดาลูกๆที่อยู่ด้วยกันตรงนั้นว่าพ่อยอหรือพ่อเนี่ยได้กลิ่นอะไรนบียูซุฟ บรรดาลูกๆก็บอกว่าย้อนในเลอะเทอะใหญ่ละ คิดถึงไอ้ซุปมันมากได้ไงเนี่ย โอ้หลอได้กินถึงได้กินนบียูซุฟเลยบอกเอ้ย จริงๆเป็นเรื่องจริงแล้วจริงๆหลังจากนั้น ยะฮูซาก็เดินทางมาถึง แล้วก็เอาเสื้อเนี่ย เช็ดหน้า เช็ดตา ของนบียะกูบหายเป็นปลิดทิ้ง ฟัรตัดดาบาซีรอ นบียะกูบก็ กลายสภาพนะเป็นคนตาดีตามเดิม เห็นไหมนบียะกูบบอกพอยอบอกแล้วเห็นไหมนะ พอลูกๆก็เริ่มรู้สึกสำนึกก็บอกให้นบียะกูบเนี่ยช่วย ขออภัยโทษให้กับพวกเขาที่ได้กระทำไม่ดีกับนบียูซุฟ ท่านนบียะกูบผู้เป็นพ่อก็รักลูกแบบสุดๆให้อภัยกับลูกเสมอบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวยอ จะขออิสติฆฟาร์จากอัลลอฮ์ให้ยกโทษกับพวกเองทั้งหมดล่ะ นะเรื่องราวก็ไปถึงตรงนั้น นะ ทีนี้ก่อนจะมาถึงอายะที่ 99 เนี่ย เขาได้ตัฟซีรอธิบายความก่อนว่าซุมมะตะวัจญะฮูอิลามิสรอวะคอรญะยูซุฟวัลอากาบิรุลิตะลักกีฮิม หลังจากนั้นหลังจากที่นบียะกูบ ได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้กับบรรดาลูกๆทั้งหมดแล้วซึ่งได้เล่ารายละเอียดมาเมื่อคราวที่แล้วแล้วถ้าจำไม่ผิด นะ ว่าท่านนบียะกูบมีเลือกเอาเวลาที่ดีที่สุดคือเวลาซะฮู เวลาตอนดึกแล้วก็ค่ำคืนวันศุกร์ แล้วก็ค่ำคืน อาชูรอ เป็นดีเดย์นะที่จะขอ อภัยไม่ใช่ดีเดย์ต้องดีอะไรดีไน เป็นค่ำคืนที่ดีที่สุด ขออภัยให้กับบรรดาลูกๆหลานๆและนบียูซุฟก็ได้สั่งยาฮูซาผู้เป็นพี่ที่นำเอาเสื้อไปให้พ่อเนี่ยบอกว่า ขอเชิญนบียูซุฟพร้อมกับครอบครัวพี่ๆน้องๆทั้งหมด ให้เดินทางมาที่ อียิปต์ ย้ายถิ่นฐานจากที่อยู่มาอยู่กับฉันให้หมดที่อียิปต์ พอเป็นอย่างนี้ปั๊บซุมมะตะวัจญะฮูอิลามิสรอ บรรดา ครอบครัวของนบียูซุฟอันประกอบไปด้วยพ่อด้วยแม่แล้วก็บรรดาพี่น้องลูกๆหลานๆซึ่งรวมแล้วนี่73คน ก็เดินทางมุ่งสู่ประเทศอียิปต์ ในขณะที่ท่านนบียูซุฟและก็บรรดาบุคคลสำคัญ ในประเทศอียิปต์ได้ออกมาเพื่อให้การต้อนรับต่อพวกเขา จัดพิธีใหญ่โตเลยนบียากูบเนี่ยตะลึง เข้าไปถึงยังไม่ทันถึงใจกลางเมืองอียิปต์เลย นะ ไปถึงปรำพิธีที่ออกมาจัดงานต้อนรับเนี่ยงงโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย มีริ้วขบวนมีการประดับประดามีการตกแต่งอย่างยิ่งใหญ่ จนกระทั่งยากูบหลุดปากบอกกับลูกๆเฮ้ยนี่มันฟาโรห์นี่เนี่ย ใครนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยฟาโรห์หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาลูกๆบอกไม่ใช่นั่นแหละคือยูซุฟลูกของยอ อัลลอฮฺอักบัร นะเป็นพิธีต้อนรับที่ยิ่งใหญ่มาก นะอายะห์ที่99ก็เล่าให้ฟังตรงนี้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะลัมมาดะคลูอะลายูซุฟอาวาอิลัยฮิอะบะวัยฮิวะกอละดคุลูมิศรอินชาอัลลอฮุอามินีน ครั้นเมื่อพวกเขาก็คือท่านนบียะกูบพร้อมกับลูกๆแล้วก็หลานๆทั้งหลายเนี่ยได้เข้าไปหานบียูซุฟ เข้าไปที่ไหนไอฟีมัดริบิฮีเข้าไปในปารัมพิธีที่จัดขึ้น เมื่อเข้าไปแล้วอาวาอิไลฮิอาบะไวฮี ท่านนบียูซุฟก็ได้อาวาไอดอมมะอิไลฮิอาบะไว เอาผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเขาเนี่ยนะอาบะไวไออาบาฮุวะอุมมะฮู นะ พ่อและก็แม่ของเขา เอาคอละตาฮูหรือน้าสาวอันนี้ขีลาบอุลามะ นักมุสลิมมีการขีลาบกันว่าพ่อเนี่ยเข้าไปพร้อมกับแม่ของนบียูซุฟหรือว่าเข้าไปพร้อมกับ น้าสาวของนบียูซุฟ ทัศนะที่บอกเป็นน้าสาวไม่ใช่แม่ก็เนื่องจาก มีเหตุความเห็นว่าแม่ของนบียูซุฟที่ชื่อรอฮิลเนี่ย เสียชีวิตก่อนคนที่เป็นน้านะคือท่านนบียากูบมีภรรยา สองคน ก็คือรอฮินที่เป็นแม่ของนบียูซุฟเป็นภรรยาคนหลังพี่สาวของรอฮินเนี่ย ชื่อลายา เป็นภรรยาก่อนที่ให้ลูกเยอะแยะหมดเลย10 คนนบียูซุฟกับบุญยามินสองคนแม่รอฮินใครตายก่อนตายหลังนี่อุลามะเขาก็ขีลาฟกัน ที่รอยะที่เป็นทัศนะที่มีน้ำหนักก็คือ แม่ของนบียูซุฟมีชีวิตอยู่ส่วนแม่เลี้ยงที่เป็นน้าสาวของนบียูซุฟเองเนี่ย ตายก่อนนะ อันนี้ในชะรีอะห์ของนบียะกูบในรุ่นนั้นพี่น้องสองคน สามารถแต่งงานควบได้แต่มาถึงยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุคของเราเนี่ยจะไปควบอะไรล่ะ สองคนพี่น้องนะไม่ได้ รักพี่เสียดายน้องไม่ได้ จะเด็ดทั้งบัวตูมบัวบานไม่ได้นะ ตัวยอยาไม่ได้ ต้องเอาคนใดคนหนึ่งจะไปรวมทีเดียวสองคนนะไม่ได้แต่นี่เป็นชะรีอะห์ของนบีในยุคก่อนก็มีความแตกต่างจากชะรีอะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบียูซุฟก็เอาพ่อแม่นะเข้ามานะ เอาเข้ามาแล้วก็วะกอลาลาฮุมก็กล่าวกับพวกเขาว่า อุดคุลูมิสรอินชาอัลลอฮุอามินีนพวกท่านทั้งหลาย จงเข้าสู่ประเทศอียิปต์ อินชาอัลลอฮ์อามินีนโดยความปลอดภัยเถิดอินชาอัลลอฮ์ถ้าเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ถ้าสมัยเราก็คือ welcome welcome อะฮลันวะซะฮลัน ขอต้อนรับสู่ดินแดนอียิปต์ เชิญเข้าสู่อียิปต์ด้วยความปลอดภัยอินชาอัลลอฮ์ วะรอฟะอาบะวัยฮิอะลัลอารชีวะคอรูละฮูสุจญะดา เมื่อ เข้าไปในปรำพิธีของยูซุฟแล้วเนี่ย ยูซุฟก็นั่งอยู่บน ที่นั่งของตัวเอง ก็มายกรอฟาอาบะไว มายก พ่อแม่ทั้งสองของเขาเนี่ย คำว่ายกก็คืออัจลาซาฮูมามาอาฮู นำเอาทั้งสองเนี่ยไปนั่งพร้อมกับ ตัวของนบียูซุฟอะลัลอารชีคืออะลัสซารีรีไปนั่งบนอาร์ชไปนั่งบนเตียงประทับ นะเป็นที่ประทับนะวะคอรูละฮูสุจญาดา พวกเขาเหล่านั้นทั้งพ่อทั้งแม่และบรรดาพี่น้องทั้งหมด ไออาบะวาฮูวะไออิควะตุฮูทั้งหมดเนี่ย คอรูได้ก้มลงสุจญาดันโดยสุญูดละฮูลิยูซุฟให้กับท่านนบียูซุฟ ทั้งหมดพ่อแม่และก็พี่น้องที่เหลือทั้งหมดเนี่ย ทำการ เคารพโดยการคำนับสุญูดต่อท่านนบียูซุฟไอสุญูดอินฮีนาเอ็น สุญูดในที่นี้หมายถึงสุญูดแบบโค้งคำนับ ลาวะฎอียับฮาเตนไม่ใช่เป็นการสุญูดวางเอาหน้าผากไปบนพื้นไม่ใช่ เพราะการสุญูดโดยการเอาวางหน้าผากบนพื้นเนี่ยต้องสงวนไว้เฉพาะอัลลอฮ์องเดียว งั้นคำว่าสุญูดในที่หมายถึงก้มโค้งคำนับ นะวะกานะตะฮิยะตุฮุมฟีซาลิกัซซะมานซึ่งไอการโค้งคำนับเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นการแสดงการเคารพในยุคสมัยนั้น ทุกคน ศิโรราบหมดเลย ถวายความเคารพโดยการโค้งคำนับให้กับท่านนบียูซุฟ ท่านนบียูซุฟก็เลยกล่าวต่อมาในอายะห์ที่100บอกว่า วะกอลยาอะบะติฮาซาตะวีลุรุยายะมินกับล กอดญะอะละฮาร็อบบีฮักกอ วะกอดอัฮซะนะบีอิซอัครจนีมินัสซิจนิวะจาอะบิกุมมินัลบัดวิมินบะดิอันนะซะกัชชัยฏอนุบัยนีวะบัยนะอิควะตี อินนะร็อบบีละตีฟุลลิมายะชา อินนะฮูฮุวัลอาลีมุลฮะกีม อายะห์ที่100จะยาวไปแล้วมึง เอาเป็นน้ำจิ้มหน่อยก็พอว่า พอคนเหล่านี้ครอบครัวของท่านโค้งคำนับแล้วเนี่ยนบียูซุฟก็ได้กล่าวว่ายาอาบาตี โอ้พ่อของฉันเอ๋ย ฮาซาตะวีลิรุยายะ นี้คือ การทำนายฝันของฉันมินกอบในอดีต ในอดีตเรายังจำได้ สาเหตุที่บรรดาพี่น้องเอาตัวนบียูซุฟไปโยนทิ้งในบ่อก็เพราะความอิจฉานบียูซุฟ นบียูซุฟได้ฝันในตอนเด็กว่า ได้เห็นดวงอาทิตย์ได้เห็นดวงจันทร์และก็ดวงดาว นะ อีก11ดวงน่ะ ทำการสุญูดให้กับฉัน ฝันตั้งแต่เด็กนบียะกุบถึงกับห้ามนบียูซุฟอย่าไปเล่าความฝันอันนี้ให้กับบรรดาพี่น้องเป็นอันขาดเลยนะ เดี๋ยวจะโดนเล่นงานนบียูซุฟมาถึงวันนี้นบียูซุฟก็บอกยาอาบาตีโอ้พ่อของฉันจ๋าฮาซาตะวีลุรุยายามิงกอบ นี่คือการทำนายฝัน ของฉันที่ในอดีตที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จะอะละฮาร็อบบีฮักกอ แน่แท้ พระเจ้าของฉันได้ทำให้ มันเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ระยะเวลากี่ปีเนี่ย ผ่านไปกี่ปี ตั้งแต่ที่นบียูซุฟ ถูกพี่น้องจับลงไป เนื่องจากความฝันอันนี้ เพิ่งจะมาเป็นจริงเมื่อเวลาผ่านพ้นไปซึ่งนักวิชาการขีลาฟกันบ้างก็บอกว่า80ปีบ้างก็บอกว่า40ปี ความฝันเพิ่งจะเป็นจริงนบียูซุฟก็บอกเห็นไหมพ่อนี่เป็นจริงแล้วความฝัน ที่พ่อเคยเตือนฉันว่าอย่าเล่าเนี่ยมันเป็นจริงแล้วในวันนี้ นะก็จะยะอะลาฮาร็อบบีฮักกอ คงจะเท่านี้ก่อนนะไม่จบละยาวนะ อินชาอัลลอฮ์แล้วจะมีคำพูดของนบียูซุฟ พูดกับผู้เป็นพ่อต่อไปอีก ซึ่งเป็นการพูดที่ให้ทุกคนได้ หวนรำลึกนึกถึงความโปรดปรานเนี่ยมัดอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประทานให้ กับท่านนบียูซุฟให้กับพ่อของนบียูซุฟและบรรดาพี่น้องทั้งหมด ที่ให้มันเกิดขึ้นในวันนั้นในวันที่ เหล่าพี่น้องทั้งหลายครอบครัวของนบียูซุฟทั้ง73คนเนี่ย รวมลูกหลานด้วย ได้กลับไปอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ในดินแดนอียิปต์ ไปตั้งรกรากที่ประเทศอียิปต์ตั้งแต่บัดนั้น มันเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์อย่างไรหลังจากนบียูซุฟนำเอาครอบครัววงวานของท่านไปตั้งตรงนั้นก็ทำให้วงวานของนบียูซุฟเนี่ยแตกเหล่าแตกกอจนกระทั่งมายุคถึงยุคของนบีมูซา นบีมูซา เกิดขึ้นมาหลังจากนบียูซุฟประมาณ400ปี วันที่นบีมูซานำเอาชาวบันิอิสรออีลก็คือเผ่าพันธุ์ของท่านนบียูซุฟเผ่าพันธุ์ของนบียะกูบเนี่ยออกจากอียิปต์นั้น มีจำนวน 600,000 คน จาก73คนที่ไปตั้งรกรากได้ออกลูกออกหลานอัลลอฮ์ให้บารักัตเพิ่มพูนจำนวนประชากร กลายเป็น 600,000 คนยังไม่นับรวมเด็กกับคนชราที่ไม่สามารถเดินทางออกจากอียิปต์พร้อมกับนบีมูซาได้ นะ นี่เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซึ่งอินชาอัลลอฮ์ ในครั้งต่อไปเราก็จะได้อธิบายในอายะที่100ซึ่งยังค้างอยู่ไม่จบตรงนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับขออัลลอฮฺตะอาลาได้โปรดประทานความรักความเมตตากรุณาปราณี การฮิดายะห์เตาฟีกแก่ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฟาติฮะห์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما.
اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم على محمد.